พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็พูดถึงความคืบหน้านะคะหลังเปิดปฏิบัติการชัยยะสยบไพรี หกสิบทับสอง ในช่วงวันนี้โดยเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สามสิบเก้า สามสิบเก้า เป้า สี่สิบเอ็ด จุดนะคะโดยหนึ่งในจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบคือห้องพักและร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งบิ๊กไบค์ของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญหรือเบนซ์เลสซิ่งและในเวลาต่อมามีเจ้าหน้าที่คาร์แคร์แห่งหนึ่งย่านรามอินทราติดต่อนำรถยนต์หรูยี่ห้อ Lamborghini Gallardo รุ่นย่อยของ Super แอล พี ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ สีเทาดำมามอบให้เจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อตรวจสอบโดยแจ้งว่ามีคนนำรถคันดังกล่าวมาจอดทิ้งไว้และในช่วงกลางดึกมีคนนำรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ เค ที เอ็ม รุ่นซุปเปอร์ดุ๊กมาจอดทิ้งไว้และแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการนำไปตรวจสอบโดยไม่ทราบว่าเป็นบุคคลใดนำมาจอดทิ้งไว้ส่วนการตรวจค้นร้านตกแต่งรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของนายอัครกิจก็พบว่ามีเอกสารหลายรายการนะคะที่ไปเชื่อมโยงกับนายอูแล้วก็นายณัฐพลนาคคำหรือว่าบอยสองผู้ต้องหาที่อยู่ในเครือข่ายของนายไซสนะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลการตรวจสอบ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องการให้นายอัครกิจเนี่ยนะครับเข้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้รายละเอียดที่เจ้าหน้าที่มีข้อสงสัย โดยที่ ส่วนในส่วนของก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพบว่าตลอดช่วงปลายปีที่ผ่านมานายอัครกิจมีการประกาศขายรถสปอร์ตหรูและรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์หลายคัน ในส่วนนี้หากผู้ที่ซื้อรถหรือรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ไปจากนายอัครกิจก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งข้อมูลไว้ได้ถ้าหากมี การสืบสวนและมีข้อสงสัยในทรัพย์สินที่อาจจะเกี่ยวข้องก็จะมีการประสานเรียกเข้ามาให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตัวของนายบอยหรือว่าณัฐพล กับนายเบนซ์หรืออัครกิจจากการสืบสวนพบว่าทั้งคู่รู้จักกันมาได้ประมาณสามปีซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการขยายผลในเชิงลึกอีกครั้งว่ามีทรัพย์สินอื่นๆของนายเบนซ์ที่เกี่ยวข้องอีกหรือไม่
ขณะที่ความสัมพันธ์ของเครือข่ายกับคนในวงการบันเทิงวงการไฮโซยังมีข้อมูลข้อมูลจากการสืบสวนพบว่ายังมีอีกหลายบุคคลแต่อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อหาหลักฐานขณะที่จะมีการเปิดปฏิบัติการชัยยะสลบสยบไพรี หกสิบทับสาม อีกหรือไม่พลตำรวจตรีพรชัยระบุว่าขณะนี้มีการเตรียมการเปิดปฏิบัติการอีกครั้งซึ่งอยู่ในขั้นตอนการเตรียมหลักฐานเอกสารเพื่อใช้ในการขอหมายศาลซึ่งคาดว่าจะสามารถดำเนินการในช่วงเดือนมีนาคมโดยยังคงเน้นในการขยายผลติดตามยึดทรัพย์และตามจับบุคคลระดับวงการในเครือข่ายนายไซสนะที่ยังหลบหนีอยู่